หลงเข้าใจผิด คิดว่าดอกสีม่วงๆเนี้ยคือ forget me not ที่สมัยก่อนตามโรงเรียนเขาจะปลูกเอาไว้ ใบมันจะเป็นเหนียวเหนียวดอกก็เป็นเหนียวเหนียวแต่นี่พอมาดูมันไม่ใช่ค่ะโหยหลงเข้าใจผิด หลงเข้าใจผิดว่าดอกสีม่วงนี้เป็น forget me not แล้วก็ไม่มีใครท้วงมาเลยค่ะ เจอดอกสีม่วงทีไรจะบอกว่า forget me not นี่มีสีชมพูด้วย นั่นค่ะ เคยเห็นแต่สีขาวกับสีม่วง เพิ่งมาเห็นสีชมพูเนี่ยค่ะ โอ้ไม่ใช่ forget me not ซะแล้ว ดอกนี้ก็สวยดี ปลูกดอกไม้ปลูก ไว้เยอะๆ มันก็ดูสวยดีค่ะ เนี่ย ให้ดูใกล้ๆอ่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลยค่ะ เกิดอยู่ดอกเดียว <laughs> แดด แดด หุบหุบ โผล่โผล่เนี่ยค่ะ สีของเขาเป็นแบบนี้ ตรงนี้แหละค่ะที่วันนั้นมาเจอเยอะๆ เมื่อมาดูแล้ว มองดูแล้วค่ะ มีอยู่สามดอก ก็ยังดีค่ะ โอ้แดดจ้ามาก แดดจ้า ตัดไปดีกว่าปล่อยให้เน่า อ้าว ขาอยู่ตรงไหน ขาอยู่ตรงไหน ฮะ โอ้ นี่ค่ะ แพงนะเห็ดมันปู ตรงนี้ เนี่ยค่ะ สีซีด นึกถึงวันนั้น ถึงจะไม่สวยที่ที่เจอเยอะๆวันนั้นค่ะ แต่พอเอาไปต้ม มันก็ออกมาเหมือนกันกับเห็ดที่สวยนั่นแหละค่ะ แต่เสียดายที่ไปเจอ ที่นอกเมืองค่ะ ที่ว่าไปเก็บมาทรหดน่ะ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วไม่มีเวลากิน แล้วไม่ได้ต้มด้วยค่ะ เน่าหมดเลย เสียดายมากค่ะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง มากกว่าสามดอกนะเนี่ย มองอีกสิ อยากเจอเยอะๆจังเลย อ่ะทำหล่น อันนี้ เนี่ย อันนี้ก็ใช่นะคะ แต่ว่าติดดินเลย อันนี้ก็ใช่ ส่วนเนี้ยเนี่ยติด <laughs> ติดดินเลย <laughs> มีอีกไหม หมดแล้วค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ <laughs> เห็ด เห็ดปลวกค่ะ เห็ดปลวกกินได้นะ อย่าแปลกใจว่าทำไมไม่มีขอนไม้เนี่ยค่ะ ตอจะอยู่ตรงนี้ ตรงใต้พื้นที่ที่เห็ดเกิดเนี่ย ต้องเป็น ต้องเป็นรากไม้ค่ะ สวยมาก เห็ดน้ำนม เห็ดน้ำนม ให้ดูน้ำนมนะ ดอกเล็กเกิน นี่ค่ะ น้ำนม อ้าว นี่ ดอกเล็กเกิน กลีบยาก นั่นค่ะ นี่น้ำนมขาวๆ แกงอร่อยนะเนี่ย ดีจัง เขามาถอนไอวี่ออกค่ะ เขาถอน poison ivy ออก ที่วันนั้นจะเก็บไม่กล้าเก็บ เพราะว่า poison ivy ถ้าโดนนะ มันคัน ตรงที่เราไปโดนน่ะ มันจะเป็นตุ่มใสๆ คันมาก เฮ้ย ดีจัง อ๋อ ยังถอนออกไม่หมด นี่ไงคะ เนี่ย นี่คือลักษณะ poison ivy ที่บ้านเราไม่มี ที่เมืองไทยไม่มี แต่ที่ ที่นี่ค่ะ ถ้าเจอแบบนี้ อย่าไปโดนนะ คันมากเลย บางคนเนี่ยแพ้ ไปเกิดอยู่สนามบ้านใครฮะ เขากำจัดเลย มัน มันคันมาก นี่โดนเมื่อก่อนไม่รู้ เดินเฉียด ขากางเกงไปโดนไงคะ พอถอด ขากางเกงก็มาโดนที่ ที่ผิว โอ้โห เกาจนอักเสบเลย ลักษณะเป็นแบบนี้สามใบ เป็นสามใบค่ะ เดินมาเจอเห็ดมันปู ขอพาชมก่อนนะคะ มันนานๆทีเจอค่ะ ก่อนจะตัดชมก่อน มันไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ว่าเห็น เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้ว แต่ถ้า ถ้าได้เจออีก ยิ่งจะดีใจค่ะ เจออีก เป็นร้อยๆเท่าก็ ก็เก็บไว้ โอ้โห ตรงนั้นสามดอก ดีใจนะเนี่ย ดอกนี้ยังเล็กอยู่ นี่ค่ะ เนี่ย มีอยู่แค่นี้แหละ แค่นี้ก็ดีใจ <laughs> เพราะมันหายาก นี่ไง นี่ แล้วก็ตรงนั้น คราวนี้ตัดนะคะ พอดีใจจังเลย ขาเห็ดอยู่ตรงไหน โอ้ย มันมี มันมีต้นไม้เล็กๆ ขาเห็ดอยู่ตรงไหน ต้อง เนี่ยค่ะ ที่เขาแพ็คขายในตลาดฝรั่ง พาวหนึ่งตั้งสามสิบเหรียญ ไม่ค่ะ สี่สิบเหรียญ แพ็คหนึ่งประมาณเจ็ดแปดดอก เจ็ดแปดดอก เจ็ดแปดดอกเท่านี้นะคะ สิบกว่าเหรียญ นี่ ดูสิ สวย โอ้ สวย ตรงนี้อีก ตัดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเหยียบ นี่ วางไว้ตรงนี้ ฮะ อ้าวลืม ดีนิดนึงวันนี้ยุงไม่เยอะ โอ้ดอกสวยจัง เนี่ยดอกแบบนี้แหละ ที่เขาไปแพ็คขายนะคะ ทีเนี้ยสวยจังเลยอ่ะ ตรงไหนอีก อยากเจออีกจังเลย พวกตัวลิ้นหมาแทะกิน ยุงมันกัด อุ้ย โอ้ย ไส้เดือน เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเห็นเนี่ยวิ่งแจ้นเลยนะคะ ทุกวันนี้ ทุกวันนี้กลัวแต่ว่ายังทนได้ มันปูเนี่ยเป็นเห็ดที่ทนมากๆ อย่างที่เก็บไปที่ว่าเจอเยอะๆ แล้วไม่ไม่ไม่มีเวลาที่จะทำความสะอาดเนี่ยค่ะ ก็ใส่ถุงวางไว้ข้างนอก เพราะว่าตู้เย็นก็เต็มชั้นช่องธรรมดา ไม่มีที่วาง ก็ใส่ถุงวางไว้ ข้างนอกอะค่ะ อ๋อไม่ใช่สิ วันแรกนะว่าใส่ถุงวางไว้บนโต๊ะ แล้ววันต่อมาก็เอาเท เอาออกเทใส่ในในในกระจาด กระจาดพลาสติก ยังไม่เน่าเลย ทนมากเลย อันนี้อยู่ที่นี่อันนี้เป็นรากไม้ค่ะ อ๋อ แล้วรากเห็ดอยู่ไหน ขาเห็ดอยู่ไหนเนี่ย ต้องตัดมั่วแล้ว อ๋อ โอ้ยยุงเกลียดมากเลย ตอมอยู่ได้ ขาน่าจะอยู่ตรงนี้ ขานะ นี่ นี่ โอ้ยยุง หืม ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ค่ะ ไม่ทิ้งนะ ที่หล่นเนี่ย ไว้ก่อน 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 เนี่ย น่าจะมี วงกว้างออกไปตรงนั้นน่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแบบเนี้ย อุ้ย ตรงนี้ก็มี นี่ไง เนี่ย คนเดิน ไฮ ผู้ชายคนหนึ่ง เดินจูงม้ามา ตกใจเลย เพราะบางทีมันจะมีคนขี่ม้า ขี่ม้า ขี่ม้าเฉยเลยฮะ ไม่แน่นะเนี่ยเดินหาอาจจะเจอ วางไว้ตรงนี้ก่อน คราวนี้ก็ตัดตรงนี้ อันนี้ใช่ไหม วิอันนี้ก็ใช่ นี่ แค่นี้ก็ ก็เก็บ ดอกนี้ยังเล็กอยู่ อุ้ย หล่นเลย อืม อันนี้ดอกใหญ่ อ่ะ อ่ะ ดอกแบบนี้เลย ที่เขาแพ็คขาย เนี่ย โอ้ อันเนี้ย หมดยังที่ตัดหมดแล้วค่ะ มีอยู่เท่านี้แหละ เวิ้งเนี่ย อยากเจออีกจังเลย นี่ที่เก็บได้ในเวิ้งนี้ โห ถ้าซื้อนี่ก็ประมาณเกือบยี่สิบเหรียญนะเนี่ยค่ะ แล้วนี่ได้สดๆด้วย สวยจังเลย ส้มดอกสวยดี โอ้ย ยังไม่เยอะ ไม่รู้ว่าปีนี้จะเยอะเหมือนปีก่อนๆไหม มันมีปีก่อนค่ะดอกเบ้อเริ่มเลย แต่มันปูส้ม ส่วนมากแล้วดอกจะเล็ก เมื่อกี้เหมือนเหมือนมีอะไรอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ สวยจังเลย สวยนะเนี่ย รสชาติเดียวกันกับ มันปูสีเหลือง นี่ค่ะ